เอาอีกแล้วค่ะ คดีของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะทุกคน ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะว่าอะไรคุณทนายก็คือโพสต์ข้อกฎหมายให้ฟังเด้อ เพิ่นบอกว่าสรุปคำพิพากษาที่ดินนะ โจทก์ฟ้องเพิกถอนชื่อในโฉนดของจำเลยมาเป็นของโจทก์ ทีนี้ศาลยกฟ้องนะคะ ศาลพิพากษาขับไล่โจทก์และบริวารและให้ขนย้ายทรัพย์สินออกจากที่ดินของจำเลย ให้โจทก์ส่งมอบที่ดินให้คืนแก่จำเลยบ่รู้ว่าส่งมอบหรือยังได้จ้ะพี่น้อง ให้โจทก์ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความแทนจำเลย โอ้ ค่าทนายความที่จ้างทนายอริยะนะคะ ที่บอสบิ๊กต้องเสียนะคะ ให้แม่ยายเป็นคนจ่ายค่ะ อันนี้เป็นคำสั่งศาลนะคะ ภายในกำหนด สามสิบ วันเด้อพี่น้อง มีกำหนดระยะเวลานำเด้อ ถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามเพิ่นมีการผิดนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไม่ออกและไม่ขนย้าย ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีขับไล่ และถ้ายังไม่ออกเจ้าพนักงานบังคับคดีรายงานศาลสามารถออกหมายจับได้ อืม จับมาขังเพื่อให้ออกเพิ่นว่าจั่งซี้ และถ้าไม่ส่งมอบโฉนด สามารถดำเนินการขอศาลหมายเรียกมาตักเตือนให้คืนโฉนด หากยังไม่คืน หมายขังไว้จนกว่าจะคืนว่าซั่นพี่น้อง และสามารถ อ่า ขอออกใบแทน อ่า โอ้ พี่น้อง ร้ายแรงอยู่เด้ การที่จะเอาไปขังพุ่นนะ ขอออกใบแทนเพื่อจดทะเบียนได้ทันที เออ ถ้าไม่จ่ายค่าธรรมเนียมค่าทนายแทน ออกหมายยึดทรัพย์ได้ จะยึดทรัพย์อันไหนก็ได้ แม้จะมีราคาสูงกว่าจำนวนเงินก็สามารถยึดได้ กรณีบ้านหลังสีส้มนั่นนะ ในเนื้อหาคดีนี่เราไม่ได้ขอเอาบ้านหลังสีส้มด้วย อันไหนไม่ใช่ของเราเราก็ไม่เอา เป็นคำพูดที่ลูกความบอกเสมอ ในคำวินิจฉัยนะ มีการพูดถึงบ้านหลังสีส้มว่าให้ถือเป็นของเจ้าของที่ดิน แต่ควรได้ใช้เงินแห่งราคานั้น แต่ในคำพิพากษาไม่มีบังคับให้จำเลยต้องจ่ายเงินหลังสีส้ม อืม พี่น้อง ดังนั้นหลังสีส้มก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว บ่ต้องจ่ายแล้วพี่น้อง เงินหลังสีส้มนั่นนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ตอนนี้บ่รู้ว่าแม่ใหญ่เพิ่นคืนโฉนดรึยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ออกมาเว้ามาหยังเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องไอ้ที่ว่าลูกน้องของแม่ใหญ่เพิ่นย้ายไปอยู่ไอ้บ้านนอกดาวน์หลายๆหลังนั่นน่ะค่ะ ประมาณหกเจ็ดหลังนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ออกมาแถลงการณ์เด้อค่ะว่าตรงนั้นน่ะเป็นของเพิ่นพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลนั่นน่ะจ้า จ้าพี่น้องจะมีประเด็นใดต่อไปจะขึ้น เอ่อ โฉนดหรือยังหรือว่าอิหยังสิก็ติดตามตอนต่อไปเด้อ เพราะว่ามันก็อยู่ภายในระยะเวลา สามสิบ มื้อนี่นึงจ้ะ เพราะว่าศาลเพิ่นก็เพิ่งตัดสินค่ะ ยังมีเวลาอีกอยู่พี่น้อง เพราะว่ารอเบิ่งว่าเพิ่นจะจั่งใด เพิ่นจะจ่ายค่าทนายค่าทะหยังทะหยัง แต่ถ้าบ่ บ่จ่ายบ่นั่นบ่นี่ เพิ่นก็สิดำเนินการต่อไปอีกนั่นนะคะพี่น้องคะ ยื่นฟ้องต่อศอกต่อศาลไปก็ว่ากันไป คดีก็สิไปเรื่อยๆนั่นนะคะพี่น้อง มันก็สิเป็นกระแสสังคมประเด็นดราม่าต่อไปอีกนั่นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเด้อ สวัสดีก่อนเด้อจ้า